รู้หรือไม่ครับว่าเขาใช้อะไรในการกำจัดปลวกกันนะครับ สวัสดีครับผมเฮียแปะรู้รอบตอบโจทย์ปุ๋ยยานะครับดำเนินธุรกิจด้านนี้มาแล้วมานานกว่า 30 ปีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเลยครับว่าเขาใช้อะไรในการกำจัดปลวกนั่นก็คือฟิโพรนิลเห็นไหมฮะฟิโพรนิลตัวนี้นะครับนะฮะ ฟิโพรนิลตัวนี้นะครับเป็นยาที่อยู่ในกลุ่มของสารฟีนิลโพลาโซลนะครับมีคุณสมบัติก็คือว่ามันไม่ขับไล่แมลงนะครับ แต่แมลงเนี่ยจะได้รับผลกระทบ จากสารเคมีไม่ว่าจะโดยการกินหรือว่าสัมผัสโดยสารเคมีนั้นจะกระจายไปทั่วร่างกาย ออกฤทธิ์โดย ไปรบกวนการทำงานของระบบประสาทส่วนกลางของแมลงนะครับ เป็นสารที่ออกฤทธิ์ช้าทำให้แมลงไม่รู้ตัวว่าได้รับสารนี้อยู่ เมื่อระบบประสาทส่วนกลางไม่ทำงานได้ หรือทำงานผิดปกติไปนะครับ ตัวนี้นะฮะก็จะทำให้แมลงตายได้ในที่สุดนะครับบริษัทกำจัดปลวกนะครับ แนะนำใช้ตัวนี้เลยนะครับฟิโพรนิลเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นยาฆ่าแมลงที่ออกฤทธิ์ช้า มีกลิ่นน้อยมากจนถึงว่าแทบจะไม่มีกลิ่นเลย จึงทำให้ปลวกที่เป็นแหล่งแมลงสังคมมีการแบ่งหน้าที่ชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะปลวกงานที่สามารถออกหาอาหารได้เนี่ย ก็จะนำอาหารเข้าจากนอกรังเข้าไปยังรังนะครับ โดยนำอาหารมาส่งต่อกันให้กับสมาชิกภายในรัง โดยการสัมผัสหรือว่าแตะกันของปลวก ปลวกงานก็จะไม่รู้ตัวนะครับ ว่าได้รับสารพิษติดตัวมา เมื่อปลวกงานได้รับสารพิษจากนอกรังและนำกลับไปยังรัง จึงทำให้ปลวกตัวอื่นๆเนี่ยได้รับสารพิษไปโดยไม่รู้ตัว และเมื่อได้รับสารพิษสะสมขึ้นเรื่อยๆ ก็ทำให้ปลวกตายในที่สุดตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะ แนะนำเลยครับฟิโพรนิลนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีความปลอดภัยนะครับ มีพิษต่อแมลงสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ มากกว่าต่อคนและสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็อยู่ความปลอดภัยก็ให้ดูจากปริมาณที่ถูกต้องและเหมาะสมตามฉลากที่ระบุด้วยนะครับ นี่นะครับในทางเกษตรนะครับทางเกษตรก็ใช้ป้องกันและกำจัดศัตรูพืชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟหนอนชอนใบ มดมอดหนอนชอนใบนะครับหนอนม้วนใบนะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ป้องกันและกำจัดพวกเพลี้ยไฟจักจั่นเขียวเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเพลี้ยกระโดดหลังขาวเพลี้ยอ่อนหนอนม้วนใบหนอนกอข้าวหนอนหอใบข้าวนะครับ ตัวนี้นะฮะแมลงใต้ดินด้วยนะครับ ฝากไว้นะครับท่านที่สนใจนะครับ ทักมานะครับทักมานะครับ ตอนนี้เรามีราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ตอนนี้ขวดหนึ่ง300 กว่าบาทเท่านั้นนะครับขวดหนึ่ง300 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะฮะของมีไม่เยอะนะครับ ฝากไว้นะครับ